ล่าครับ
ถ้าเรือก็ได้
ผมเล่นเรื่อยๆ
ไล่ยิงขับรถล่าเลย
เอางั้นเหรอเอา
เออต้องสตรีมมันต้องมันๆมันต้องขับรถล่ากัน
จัดไปทีครับ
ยิงเดือด
ได้
สักพักตายอนาถ
ไม่
อันนี้แมวนะ
ได้ไปยิงเขานะ หาให้เขาดูนะ
มีตัวไหมมีตัวไหมมีตัวไหม
อันนี้ก็ไม่เอานะครับ
พี่นี่
มี
หนีแล้วไล่เลยไล่เลยเนี่ย
โกดัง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 
ตอนนี้มันต้องไล่แล้ว
เดี๋ยวค้ำเดี๋ยวค้ำเดี๋ยว ค้ำโกดังให้
Enemies ahead!
ผมไล่แล้วผมไม่ค้ำหรอก
เอ็นกี่ตัว
ตีหนึ่ง
สี่ตัว
เอ็นตัวเอ็น
อย่าให้มันชิดอย่าให้มันชิด โจ้อย่าให้มันชิดนะ
มันจะหนีมากกว่าผมว่า มันไม่ชิดหรอก เราต้องไล่มันตอนนี้อืม
เดี๋ยวนะ ยาอะไรให้มันมีก่อนนะ
โอเค
เห็นหลายรายแล้วไปไล่เขาเนี่ย
อืม มันต้องเดือด
ไล่ไม่ว่านะ
มาพร้อม
กูยังไม่พร้อม กระเป๋ายังไม่มีเลยที่
โอ้วิ่งหนีอย่างเดียวเลยตีนี้
อยู่มา7 ปี ยังไม่มีอะไร
รู้เลยหมายถึงใคร
มีใครจะหันกับกูไหม
มีใครอยู่ท่าเรือ
ใจเย็นเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนไม่ต้องรีบร้อนเพื่อน
อะไรไอ้ลงไม้
เพื่อนไม่ต้องรีบร้อน
ปล่อยที่นี้ก็ได้ ไปลงไม้ดีกว่า
มีคุณเสียวป่ะ
ได้แล้วได้ เล่นเลยเล่นเลย
คุณเสียนี่นะเพื่อน
I got supplies!
ใครยังไม่ได้มาเอาเลย เจอ MK12 มาร์กไว้ให้หน่อย
เจอแบริวนะ ไอ้เหี้ยเจอแต่ AK เนี่ยกูน่ะ ดวงดีเหลือเกิน ชิบหาย
ไอ้เหี้ยตาก่อนไปขี่รถไปชน airdrop ได้ AW ไอ้เหี้ยเล่นแล้วติดใจวะดิ
ลองดีครับ
เข้าตัวนัดเดียวร่วงไอ้เหี้ย
AWM นะ
แต่ไม่รู้ว่าเกาะไหนนะ ไม่รู้ว่าเกาะไหนแต่ร่วงอ่ะนัดเดียว
ก่อสามก็ไม่อยู่อ่ะ
เข้าหัวนัดเดียวตายห่า
ก่อสามก็ไม่อยู่
กูงงไอ้เหี้ยเข้าหัวนัดเดียวตายอ่ะขึ้นคิวเลยอ่ะ
ยิง
ปกติมันจะต้องน็อกก่อนใช่ป่ะอันนี้มันไม่น็อกเลยนะมันคือตายไปเลยอะ
ไม่ถ้าตายก็น่าจะเป็นวันแมนหรือเปล่า
เพื่อนแน่เพื่อน แน่เพื่อนใช่คนเนาะ
เออกูว่าน่าจะใช่น่าจะเป็นตัวเดียว
ถ้า one man and squad หรือเปล่า
น่าจะเป็นวันแมน ใช่ใช่เพราะปกติมันต้องน็อกก่อนใช่ป่ะ
ใช่ มันก็ต้องน็อกก่อน
อันนี้แม่งไม่น็อกเลยอ่ะเอาตายกูงงอ่ะไอ้เหี้ยกูเลยว่าเอ้าไอ้เหี้ยมันแรงขนาดนั้นเลยวะ
one man ไม่ต้องถามถึง
แรงเวอร์ไอ้สัส
red dot อยู่ไหนวะ
เจอ red dot mark ไว้หน่อย
โห
โอโลไม่ไหวไอ้เหี้ยใหญ่เกิน ขอบมันอะใหญ่
ศูนย์เอ ใครเล่นโฮโลทำไมถนัดกันจังวะกูเล่นไม่ถนัดเลย พูดตรงๆนะไม่ถนัดอะ
กูไม่ถนัด
ตรงๆเลย เพื่อนเราเขาสายบู
อ่ะ
มาพ
บูบู
ร้อมแล้วมา
พร้อมละ
ขาดแต่แม็กนี่แหละมา
เป็นแต่สตรีมไม่ต้องบู๊
แมกกาซีน
หลบไม่ได้
ไอ้นิกมองแม็กเทพนิกมองแม็กเทพ
หลบเนี่ยเขาปิดหนีแล้ว
Thank you โอ้ยต่อให้ stream ก็ไม่มีใครรู้จักผมหรอก ก็แค่ มือใหม่หัด stream เล่นไป จออะไรละจออะไร
ใครจะมาดักทีใช่ไหม
จออะไรมากมายกับมือใหม่
สองสาม
ฮะ โอเคสวย
ได้แล้ว
แฟดลูกนึงแฟดลูกนึงเก็บไปหน่อย
เออเฮียยังไม่ลองเล่นแฟลชดูว่าจะลองเล่นนี่ขอสามนี่
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บมาแล้ว นะ
โอ้ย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 ฟาร์มอยู่ดีๆ อืมฮึกำลังเก็บศพ
ไอ้เจ้า
ได้เหรอ
กรุ๊ปเลย regroup เลย regroup
เวทอย่ามาอย่ามาครับอย่ามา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  อย่ามาไม่ทันครับ เต็มเสาไฟฟ้าเลยครับ
แบบมันใส่หัวมาเลย
เพื่อนตาย เอาไฟฟ้านี่
สอบ โอเค
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
ไอเบสไอเบสคานไอเบสคาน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  ไปต่อไปต่อวิ่งเลยครับวิ่งต่อวิ่งต่อ วิ่งต่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ละ เบสวิ่งหนีสุดสุดตีนเลยตีนแถวนี้อันตราย
ใช่เหรอ
นี่เราเข้าไปกลางวงนะนี่ต้องหาพื้นที่เล่น
อยู่หลังเนินอะไรอย่างงี้เข้าหัว
นี่ต้องหาพื้นที่เล่นตอนนี้เราอยู่กลางวงเลยจ้ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อน
เราจะเข้ากลาง
ไม่ชื่อแปลกๆด้วยนะระวังด้วยนะชื่อแปลกๆมีสิทธิ์สูงมาก
ขอดูแป๊บนึง ไม่เจอว่ะแต่น่าจะสโคปสีน่าจะไม่ถึงอะ
เล่นเนินก็จริงแต่เนินต้องมีมุมปิด ซ้ายปิดขวาหรือไม่ก็ปิดหลัง
เล่นบ้านก่อนแคมป์บ้านก่อน
แต่ถ้าเป็นเนินก็กูไปเล่น เออ
แคมป์บ้านนี้ก่อน
ไม่มีบ้านเนิน ไม่มีเนิน
เดี๋ยวเราดู replay replay น่าจะไม่ใช่ อยู่ดีท่าน ว่ามันใช่หรือเปล่า
โจโจ้แคมป์บ้านนู้นเลยโจแคมป์
เอาคิว เอาคิวกับเอาแชมป์กูอยากเอาคิวเอาอยากเอาแชมป์มากกว่า
เน้นแชมป์ดิ หวังแค่คิวอย่างเดียวไม่ได้หรอก
ใช่
อ้าว นะ
เสาไฟฟ้าเดี๋ยวเพื่อน เล่นจับคู่กับชาวต่างชาติแล้วกูไม่ก็อยากเล่นอะไรมัน
ในเมือง
ไม่รู้โหอะไรวะ
ตรงนี้ มาร์ค บ้านนี้เลย ล็อก เดี๋ยว รอแป๊บ ตึกถัดไปตึกถัดไปไม่ใช่บ้านนี้นะตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ ตึกน้ำเงิน มาร์คน้ำเงินเลย มากันแล้ว เห็นตัวหนึ่งใส่เสื้อเหลือง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โหแม่เจ้าเย็ดโดกูนึกว่ามึงยิงใครมึงยิงกูเหรอเนี่ย
อันนี้มึงหมอบลงนะมึงนั่งอย่างนั้นมันส่องเห็นอยู่นะ
กูเจอแล้ว อ๋อตึกกลางตึกกลาง
ไอ้เชี่ย
ตึกกลางตึกใหญ่ด้วย เล่นในบ้านไม่ต้องปูหรอก เล่น
ไม่ได้ไม่ได้เหี้ย
จริงๆอ่ะเล่นในบ้านไม่ควรปูนะสโมกอ่ะ
ระหว่างทุบมึงอ่ะกูนั่งอยู่นี่เลยว่ะแต่มันส่อง
ไม่มัน
หน้าต่างมาได้หลายบาน
มีพื้นที่อยู่ เห็นมันก็ยังยิงไม่ได้ไงถ้ามันไม่ใช่โปรอ่ะ กูก็หาทางออกไปเลย
กูค่อยโดนเอาเดียวกันไอ้เหี้ยมึงก็จะป่ะเนี่ยแหละทุบเพื่อนอย่างนี้แหละ
กูก็หาทางออกไปให้ได้เนี่ยมึง
ไอ้เหี้ยยิงเข้ามาจากทางหน้าต่างไอ้สัตว์ ตายแบบงงๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่บ้านไม้
Form up.
เดี๋ยวละ
Watch out!
เห็นเราอยู่กลางวงต้องระวัง
ล็อกอยู่
แต่ไม่เป็นไรมันชุบได้อยู่ในบ้าน เห็นแล้วเพื่อนนั่น
Watch out!
ออมซ้ายออมซ้าย
Marked a location.
บ้านเห็ดบ้านเห็ด
Watch out!
เข้าหัว2 เมตร
Watch out!
ก้อนหิน
โอ้โหมึงจะแม่นเกินไปไหมเนี่ย รู้แค่นี้มึงยิงกูโดน
กูเห็นก้อนหินนะ
Marked a location.
ได้ไง ตรงหินตัวหนึ่งนะ ตรงที่มากันแหละ มีตัวชิดระเบิด
ไอเบสอย่าไอเบสไอเบสอย่าจำซา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ย่าไม่ได้เลยไอเบสตบที่โปรที่ยิงที่ผมดิ มิดอะ เบส
เอาตัว
จำตัวมิดมาได้กะที่มันยิงผมมาที่ผมอยู่บนนี่ บนมาร์คฟ้าโต๊ะเหลืองตัวเนี้ยโปร ที่เบสยิงชื่อขึ้นเมื่อกี้ผมบอกอะ
ไอ้นี่ตามมาเนี่ยเพื่อน
เค
ใช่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  ไม่ทัน ไม่เป็นไรเบส กันโดน
อุ้ย
มีไฟ
ไปแล้วเพื่อนยา
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เฮ้ยเฮีย
อยู่ห้องนี้ไม่ได้ครับห้องนั้นโดน รับช็อต
โอ
กูข้อดูหน่อยเถอะไอสัตว์กูขอดูหน่อย
ย
ทีที่สามหมดนะครับตัวเนี้ย
กูยิงเข้าตั้งหลายนัดทำไมมึงไม่น็อกวะ
มีตัวแบกอยู่ครับ
กูดูหน่อยมา
ตัวไหนวะเนี่ยบัสซีเหรอ
อ๋อเกือบตายเกือบตาย มันเกือบตาย
ทำไมคิวเด่นหนึ่งไอ้บุกเร็วจังวะ
64เนี่ย
6.5ไม่ใช่แล้ว
คิวเด่นหก
รายงานไปก่อนครับจังหวะนี้ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ครับ รายงานไปก่อนเลย มองครับ ไหน ใครอีก ไหนดูดิ โอ้โห ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันอันแน่กูว่าให้โปรแบกชัวร์ อันน่าแม่เจ้า เฮ้ย มีของหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหใช่เลยครับอุ้ยนั่นแน่มีของ โอ้โหมีของอย่างนี้ นั่นนะนั่นนะ อันน่าไงล่ะ มีของครับ คิวเดส 3.65 ครับ เดี๋ยว ไม่ใช่คนนี้ อ้าวไม่ใช่คนนี้นะ นี่คนนี้ต้องคนนี้เท่านั้น นี่ นั่นแน่ แกเขินหรือเปล่าเนาะ
ลองหา
บอกเลยว่า
นี่เป็น TPP นะ FPP เพื่อนเขาเล่นไม่เป็น
คนเขามีของไว้ คนเขามีของจริงๆ เรียบร้อย
เขาไม่ใช่โปร
เดี๋ยว ทักมาเลยตอนนี้นี่โอ้ย
It is showtime! Marked a location.
โบสถ์ว่าน่าจะอยู่นะ
มีของนะเมื่อกี้นะ เขามีของนะโจ้ คนไอ้ตี้เมื่อกี้เนี่ย
จะบอกดูช่วย
หรือ พาไปไหนนี่ อ๋อ
โบสถ์ไง
โอเค
ปล่อยมันลอยไปเลยมันไม่มีตัว ตามสบาย ผมไม่เห็นตัวนะ
จะเห็นไม่เห็นไม่รู้อะ ที่รู้รีบร้อนเลยนี้ มา เอาให้ขึ้นเอ็ดหน่อยมา
มึงเหลือกี่คะแนนนะเด็ก
เหลือ
เจ็บ
ร้อยกว่าคะแนน เอ้ยไม่ใช่ร้อยกว่าเดี๋ยว
โอ้ยแป๊บเดียว
ประมาณ กว่าคะแนนเองไม่ใช่หรอก
ห้ามตายไปก็พอเล่นประมาณ10 ตาก็ได้แล้ว
เดี๋ยว
ไม่ถึง10 ตา
เดี๋ยว แคนเราต้อง
ไปตายใต้วง
แคนเราต้องอัพนะ อัพแรงนะ บอกก่อนเลยต้องอัพแรง ถ้าตีเราไม่อัพแรงนี่ มีเครื่องอ่ะบอกก่อนวันนี้
ขึ้นมาข่าวแล้วนี่ไง
ข่าวก็ต้องสูงกว่านั้นดิ
ยังไม่พอใจอีกเหรอ
ยังไม่พอใจยังไม่พอใจในสิ่งที่มี เดี๋ยวนะรู้เรื่อง
โอเค
ผมไม่ใช่หัวแคนแต่ผมก็อยากให้ทุกคน เขาเรียก ว่าการฝีมือตัวเองอ่ะ อย่าหยุดแค่
I got supplies.
เพียงแค่ว่าตัวเองอยู่แรงแค่นี้แล้วรู้สึกว่าภูมิใจ อย่า เราต้องมีมากกว่านั้นเดอย่างน้อย ดึงศักยภาพของตัวเอง ให้ถึงขีดสุดดิ ถ้านิดเดียวแล้วภูมิใจเหรอโอ้เป็นผมผมไม่ภูมิใจเด้อ จริงๆ ไม่ภูมิใจอ่ะ
จบยังกันเทศ
ยังไม่จบยังขาดอีกกรหนึ่งเอาแป๊บ กำลังคิดอยู่ใจรู้โอ้ตายแล้ว
ขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปจำวัด
อ๋อจำไม่ได้ช่วง พรุ่งนี้ไม่มีทำงานครับ ไม่ได้มีเรียนนะ ไม่มีทำงานครับ
สัตว์บ่นเป็นการเทศเลย
รู้ด้วยว่าใคร รู้หน่อยรู้หน่อย เรียนด้วยกันมา
คุณโฟอยู่นี่ก็บอกนะ
I got supplies.
เรียนด้วยกันมายังไม่ชินอีกเหรอ ชินซะ นี่อดีตเหรัญญิก นะเว้ย
I got supplies.
เออจำได้อยู่
I got supplies.
เห็นแล้วยิกสมพงษ์
อย่าเอาชื่อจริงมาพูดสิไม่เอาอายเขา เฮ้ย มาได้แบริวแล้ว โอ้โหมีอะไรบ้างวะเนี่ย
ระบบสาม
I got supplies.
ก็ขบ3ได้แล้วอ่ะ
ไม่มีสอง
อ๋อ เออ เอ้า มันเป็นแนวตั้งเหรอวะเนี่ย
อะไรนะตัง
stream เดี๋ยว ตั้งค่า stream